สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวอีกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะพาท่านผู้ชมชมดอกไม้นะคะ สีสดใสมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ก็กำลังบาน มีสีโอรสด้วยค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีหยังนะคะ อันเปรี้ยวเอาอันเขามาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เปรี้ยวดูแลได้บ่หมดนะแม่ค่ะ มันหลายแหง เขาแผ่เต็มเลยค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งนะคะ มากันสตรอเบอรี่ป่าค่ะ สตรอเบอรี่ป่าหอม เอาหว่านไว้หาหลานมา หลานสิได้มาเก็บกินนะคะ หมากเชอร์รี่ นกเอามากินหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ พุ้นน่ะ นกตอดกินหมด ดกเต็มต้นเลยค่ะท่านผู้ชม มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ้น กำลังสิสุก นกตอดกินหมดค่ะ คือสิบ่ได้กินดอก เนี่ยค่ะท่านผู้ชม นกขึ้นไปจิกกิน หล่นลงมาเต็มอยู่ พุ้นล่ะ หล่นเต็มดินเลยค่ะ เชอร์รี่ต้นนี้อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม เบิ่ง <laughs> นกจิกกิน กำลังจะสุกค่ะ เห็นบ่ นกจิกกินหมด <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เจอกันกับเปรี้ยว Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้เนาะค่ะ ก็เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้วค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวว่างช่วงเช้านะคะ เปรี้ยวอยากพัก แล้วก็ตอนเที่ยงก็จะไปกินข้าวบ้านย่า ดอกไม้ค่ะ สวยบ่คะ อันนี้คือดอกเนลิกา ดอกนี้เขาจะขึ้นเองทุกปีนะคะท่านผู้ชมก็จะมาพูดถึงการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนของเปียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองนะคะแล้วก็จะ มาพูดถึงเพื่อนสาวนะคะ ที่โทรมาเม้ามอยกันเรื่องแฟนนะคะ อันว่าแฟนน่ะติดเพื่อนแล้วก็ออกไปดื่มในช่วงวันหยุดบ่อย นะคะก็เลย ปรึกษาว่าจะเฮ็ดจั่งใดดีนะคะ เฮาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะท่านผู้ชม เวลาที่เฮามีปัญหากันนะคะ เพื่อนเฮาจะแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็เล่าประสบการณ์สู่กันฟัง เนื่องจากว่า ในคู่ของเปรี้ยวเปรี้ยวพบเจออิหยังมาแหน่จั่งซี้นะคะเปรี้ยวก็จะเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็จะเอาลองไปปรับไปจูนในแบบของตัวเองจั่งซี้นะคะก็เฮ็ดให้เห็นผลก็เลยเฮ็ดให้ เฮาได้คุยกันได้ปรึกษากัน นางเองนะคะ กับมีปัญหาช่วง 2-3 ปีแรกนะคะนางเล่าให้ฟังว่า อัน แฟนนี่จะค่อนข้างดื้อนะคะเพราะแฟนอายุหน่อย แฟนอายุ 35 ค่ะท่านผู้ชม นางก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเปรี้ยวนี่แหละค่ะ40 ค่ะแล้วบัดนี้ คล้ายๆกับว่า คนที่เขาอายุประมาณ 35 นะคะท่านผู้ชมถึง 40 นะคะ แล้วแต่คู่นะคะ เขาจะ ยังติดเพื่อน ยังอยากไปบ้านเพื่อน แล้วก็อยากไปกินไปดื่ม อยากไปสังสรรค์นั่นน่ะอยากไปพบหมู่ว่าง่ายๆนะคะ ที่นี่เฮาจะแตกต่างกันเด้อค่ะ คนไทย อันนี้เปรียวบ่ได้ว่าทุกคนนะคะ เป็นบางคนเท่านั้นนะคะ เปรี้ยวกับเพื่อนจะคล้ายๆกัน อายุเฮาหลายแล้วแม่นบ่คะเฮาก็อยากอยู่บ้าน อยากเก็บแฮงไว้ถ้าแบบว่า ดูแลบ้าน ดูแลสามี แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำจั่งซี้นะคะ แต่แฟนก็จะออก เที่ยวบ่อยนะคะแล้วแบบเฮา บ่ไหวน่ะแหมค่ะเฮาเว้าง่ายๆซะเฮาอยากดูแลตัวเองนะคะ อยากพักผ่อนอยากออกกำลังกาย เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็เป็นแบบนั้นนะคะ เปรี้ยวมักเข้ายิมเปรี้ยวมัก อยู่เงียบๆเปรี้ยวมักอยู่บ้าน อยู่เมาะๆแมะๆจั่งซี้นะคะ เพราะว่าวันหยุดจั่งซี้เฮาก็ไปเที่ยวไปหาย่าอยู่แล้วทุกอาทิตย์จั่งซี้นะคะ แล้วไหน เฮาจะต้องไปหาเพื่อนอีก มันก็เฮ็ดให้เฮาเมื่อยจั่งซี้นะคะ แล้วไปอดหลับอดนอนกว่าสิกลับบ้านก็เที่ยงคืนตี 1นะคะ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ ให้เพิ่นไปผู้เดียวลองเบิ่งนะคะ ถ้าให้ไปผู้เดียว อันนี้เปรี้ยวเล่าถึงต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าให้ไปผู้เดียวก็บ่อยากกลับบ้านเด้อค่ะก็เมาอิหยังซี้นะคะ มันก็มีหลายอย่างอะค่ะเฮาก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ เพื่อนบ้านเขามาถ่ายรูปดอกไม้ จะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งที่แบบว่า เกิดขึ้นปีละครั้งแล้วก็เป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะคะ เปรียวมีอยู่ในคลิปนะคะ ดอกไม้หายากนะคะ ในประเทศสวีเดน เขาก็เลยมาถ่ายรูปเอาค่ะ ต้นไม้นี่มันอยู่ข้างบ้านเปรียวค่ะ เขาบ่เห็นเปรียวนั่งอยู่ตรงนี้เขาก็เลยยืนถ่าย นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม แล้วบัดนี้เนาะค่ะ เฮาก็ต้อง บางครั้งเฮาเว้าซื่อๆนี่เขาบ่เข้าใจเด้ท่านผู้ชม เฮาก็ต้องเฮ็ดตามนะคะ เฮาก็ต้องออกตามเฮ็ดตาม เฮ้ย เพื่อนบ้านทักทาย เฮาก็ต้องเฮ็ดตาม เฮ็ดให้เขาเห็น เฮาพาเฮาไปเที่ยวนำเพื่อน เฮาไปหยังไปซั่นไปซี้ คือบางอย่างนะคะ เฮาแค่เว้าแต่ปากเขาบ่เข้าใจนะคะ เฮาต้องปฏิบัติให้เขาเห็น เฮาต้องเฮ็ดให้เขาเห็น เฮาต้องเหมือนเฮ็ดบทเรียนให้เขานะคะ เหมือนแฟนเปรี้ยวคือกัน เวลาเปรี้ยวอธิบายปากเปล่าจั่งซี้นะคะ อธิบายว่าคุณจะต้องเฮ็ดจั่งซี้ คุณเฮ็ดจั่งซี้ บ่เฮ็ดจั่งซี้ เขาบ่เข้าใจค่ะ บางอย่างเฮาต้องเฮ็ดเป็นตัวอย่าง เฮ็ดตัวอย่างนำทางเขา เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างซี้นะคะ หลายอย่างค่ะ มีเรื่องละเอียดอ่อนหลากหลายอย่าง แต่ว่าคู่ของเฮา เฮาเฮ็ดแบบนี้จั่งซี้นะคะ แล้วเปรี้ยวเว้าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็ไปปฏิบัติตาม ก็เฮ็ดให้เขาเข้าใจ ถ้าเฮาอยากมีชีวิตที่ลงโตจั่งซี้นะคะ ผู้หญิงไทยนะคะ ที่มาอยู่ในต่างประเทศ จะต้องเป็นแบบอย่างให้สามี แล้วก็เป็น เจ้าสิให้เปรี้ยวเว้าว่าจั่งใด เพราะว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ สามีเขาจะฟังเมีย เฮาก็ต้องเป็นแบบอย่างให้เขา ถ้าปรับถ้าจูนกันแล้วไปกันบ่ได้จั่งซี้นะ มันก็ต้องต่างคนต่างไปจั่งซี้นะคะ อันคือจั่งเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เปรี้ยวจะต้องเป็นคนวางแผนจั่งซี้นะคะ ว่าเฮาสิไปไส เฮาสิเฮ็ดอิหยังนะคะ เหมือนวันนี้จั่งซี้นะคะ เปรี้ยววางแผนว่าเปรี้ยวจะไปบ้านย่านะคะ จะไปกินข้าวเที่ยงกับย่า เปรี้ยวก็เตรียมเฮ็ดอาหาร เปรี้ยวก็บอกแฟนไว้ คือเขาจะได้รู้นะคะว่าเวลาเที่ยง เที่ยงครึ่งเนี่ย เฮาจะไปบ้านย่ากันนะ ไปกินข้าวบ้านย่า เพราะว่าวันเสาร์เปรี้ยวจะบ่อยู่บ้าน คือเฮาจะต้องให้เวลาครอบครัว เปรี้ยวก็ต้องให้เวลาย่าก่อน ก่อนที่เปรี้ยวจะไปสนุกหรือว่าไปไสกับแฟนจั่งซี้นะคะ เพื่อที่จะให้ย่าบ่รู้สึกว่าตัวเองบ่มีคนสนใจ คือให้ย่าอันดับแรกก่อนจั่งซี้นะคะ แล้วอันดับที่สองเฮาก็มาให้ครอบครัวเฮาจั่งซี้นะคะ ก็จะเฮ็ดให้ครอบครัวของเฮาลงโตจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะเฮ็ดแบบนี้ เปรี้ยวถึงต้องวางแผนให้แฟนจั่งซี้นะคะ บ่ ถ้าปล่อยให้แฟนเฮ็ดอิหยังเอง คือเขาก็จะเฮ็ดตามสบายนะคะ คือมื้อวานจะไปหาแม่ แฟนนะเปรี้ยวนะคะ จะไปหาแม่ ฉันขอปอเปี๊ยะ เอาไปให้แม่ฉันกินแหน่เด้อ เปรี้ยวว่าได้ ว่าจั่งซี้ เฮ็ดงานท่านผู้ชมจนฮอด 2 ทุ่มจั่งกลับบ้าน พอกลับมาบ้านแล้วเมื่อย เมื่อยแล้วบ่มีแฮงไป นี่ค่ะ เป็นจั่งซี้แฟนเปรี้ยว เปรี้ยวก็เลยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า การใช้ชีวิตคู่ในต่างแดน ถ้าอยากให้คู่ชีวิตเฮาสมหวัง ถ้าอยากให้คู่ชีวิตเฮาลงตัว ผู้หญิงไทยนะคะ ต้องเป็นช้างเท้าหน้า ต้องเป็นคนนำครอบครัว ต้องเป็นคนวางตารางอัน แบบแผนการใช้ชีวิต ต้องเป็นคนจัดระเบียบ ต้องเป็นคนจัดระบบระเบียบในครอบครัวนะคะ ถึงจะลงตัว ถ้าเฮาเป็นคนที่จัดระบบระเบียบในครอบครัว คู่ชีวิตของเฮาก็จะราบรื่นนะคะ ถ้าผู้ใดมีความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือว่ามีความรู้อิหยังที่เฮ็ดให้เปรี้ยวได้พัฒนาตัวเอง สามารถเขียนคอมเมนต์ได้นะคะ เฮามาแลกเปลี่ยนเล่าประสบการณ์ มาดามในต่างแดน แล้วก็เมียฝรั่งในต่างแดน แล้วก็สาวไทยในต่างแดน ที่เฮ็ดให้คู่ชีวิตปรับจูนกันแบบใด แล้วเฮ็ดให้คู่ของเฮาเป็นไปในทางที่ดี อย่าลืมมาเขียนแล้วเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจผลักดันให้เปรี้ยวได้ทำช่องค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ สวัสดีนะคะ